อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะคะ
กรี๊ดลั่น เบลล่าเรียนดำน้ำวันแรกโชคดีเลย ได้เจ้าถิ่นมาต้อนรับ นักแสดงสาวมากความสามารถที่ล่าสุดเธอได้ฝึกฝนเรียนดำน้ำอย่างจริงจังสำหรับเบลล่ารานี หลังจากที่แฟนหนุ่มพระเอกมาดเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์พาไปปีนเขาดำน้ำตื้น ก็เกิดความติดใจต้องลงคอร์สเรียนกันเลยทีเดียว โดยเจ้าตัวอัปเดตความเคลื่อนไหวการเรียนดำน้ำที่จังหวัดชุมพรวันแรกในชีวิตที่โชคดีสุดๆ เมื่อเจอเจ้าถิ่นฉลามวาฬมาต้อนรับเองเลย ซึ่งเธอก็ไม่พลาดที่จะเก็บภาพมาฝากแฟนคลับ พร้อมระบุข้อความว่ามีฉลามวาฬตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมา กินแพลงก์ตอนสุกอุรากว่าที่เคย ฮือ ทำไมโชคดีขนาดนี้ นี่คือครั้งแรกและวันแรกที่มาเรียนดำน้ำที่ทะเล น้องก็มาต้อนรับเราเลย ไว้คราวหน้าเจอกันในน้ำนะน้อง จุด ท่ามกลางเพื่อนพี่น้องในวงการและแฟนคลับต่างบอกโชคดีมากจริงๆ